โถเอ้ยนึกว่าของจริง
คุณคะ ฉันขอยืมเงินคุณ60 บาทได้ไหมคะ คือกระเป๋าฉันหายนะคะ เลยไม่มีตังค์ติดตัวเลยสักบาท วันนี้ก็มีนัดคุยกับลูกค้าคนสำคัญด้วย ถ้าฉันไปไม่ทัน มีหวังฉันโดนไล่ออกแน่ๆเลยค่ะ ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ฉันขอยืมเงินคุณ60 บาทนะคะ ฉันจะเอาไปนั่งวินมอไซค์นะคะ
มาแบบนี้มิจฉาชีพหรือเปล่า คนสมัยนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้ด้วยสิ เฮ้อช่วยไม่ได้นะ แถวนี้ไม่มีวินหรอกค่ะ ถ้าคุณอยากนั่งวิน คุณต้องไปปากซอยอีก2 กิโล ถ้าคุณไม่รังเกียจ เดี๋ยวฉันไปส่งคุณเองค่ะ
ยินดีค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ งั้นตามฉันมาเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณขับรถมาตั้งไกล ฉันเกรงใจคุณจังเลยค่ะ งั้นฉันขอเลขบัญชีคุณไว้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะช่วยค่าน้ำมัน
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องเล็กน้อย
คุณช่วยฉันขนาดนี้ ฉันก็อยากตอบแทนคุณเหมือนกันนะคะ
ถ้าคุณอยากตอบแทนฉัน ต่อไปถ้าคุณเจอคนที่เขากำลังลำบาก ฉันขอให้คุณช่วยเขา เหมือนที่ฉันช่วยคุณวันนี้ก็ได้นะคะ
ตกลงค่ะ
คุณรีบไปได้แล้วค่ะ ลูกค้าคุณรออยู่ไม่ใช่เหรอคะ
อุ๊ย งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าว มาอีกแล้วเหรอเนี่ย รออยู่ตรงนี้เลยนะ อย่าเพิ่งไปไหน วันนี้มีไม่เยอะนะ อ่ะ เอาไป ถือไหวไหมเนี่ย
ไหว ไหว
เดี๋ยวน้อง เอาไว้กินตอนหิวนะ
ขอบคุณคุณค่ะ
ไม่เป็นไร วันหลังถ้าหิวก็แวะมาใหม่ได้นะ ฮัลโหลคุณ
ตอนนี้แม่อยู่ที่ห้องฉุกเฉิน ฉันไปหายืมเงินเพื่อนมาหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่พอ เราจะทำยังไงกันดีคุณ
คุณใจเย็นๆนะ เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีดู ไว้ตอนเลิกงานเนี่ยผมไปหาที่โรงพยาบาลนะ อืม แค่นี้นะ
คุณช่วยฉันขนาดนี้ ฉันก็อยากตอบแทนคุณเหมือนกันนะคะ
ถ้าคุณอยากตอบแทนฉัน ต่อไปถ้าคุณเจอคนที่เขากำลังลำบาก ฉันขอให้คุณช่วยเขา เหมือนที่ฉันช่วยคุณวันนี้ก็ได้นะคะ
ขอโทษค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
ยังไงก็ขอให้แม่คุณหายเร็วๆนะคะ
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
สิ่งที่คุณทำวันนี้ทำให้ฉันซาบซึ้งมาก ฉันเห็นว่าคุณเป็นคนดี ก็เลยอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เงินนี้คุณเอาไปเป็นค่ารักษาให้แม่ของคุณนะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันเป็นใคร แต่ถ้าคุณอยากตอบแทนฉัน ขอให้คุณช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน เหมือนกับที่ฉันช่วยเหลือคุณในวันนี้ก็พอ ปลอ ขอให้แม่คุณหายเร็วๆนะคะ
อ้าว มาแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว แม่อาการเป็นยังไงบ้าง
หมอบอกว่าแม่ดีขึ้นเยอะเลย อีกไม่นานแม่ก็จะกลับมาปกติแล้ว
อืม ดีแล้วล่ะ
เออ ลืมถามน่ะ คุณไปเอาเงินเยอะขนาดนั้นมาจากไหน
อ๋อ มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาให้มา
ใครเหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาแค่บอกผมว่า
คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันเป็นใคร แต่ถ้าคุณอยากตอบแทนฉัน ขอให้คุณช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อน เหมือนกับที่ฉันช่วยเหลือคุณในวันนี้ก็พอ